อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับ Ryuka สีเขียวนะครับ จบงานสุดท้ายแล้วครับของคันนี้โซ่สเตอร์เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็สุดท้ายเลยก็คือต้องตั้งวาล์วใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานสตาร์ท run-in แล้วมีเสียงวาล์วดังนะครับ อุ่นเครื่องไว้แล้วมีเสียงวาล์วดังนะครับ เอ่อ รถจีนนะครับ รถจีนนี่ทำยังไงก็ไม่เงียบ เหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยผมตั้งวาล์วทีแรกผมตั้งสเปครถเวฟญี่ปุ่นเลยนะ นะครับ ก็ยังดังนะครับ ทีนี้ก็จะตั้งชิดกว่าเดิมอีก นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเงียบลงหน่อย นะครับ มันเครื่องพวกนี้จะดังตอนเร่งนะครับ ตอนที่เราบิดคันเร่ง วาล์วจะดังหน่อยนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวมา แกะตั้งวาล์วเลยครับ ผมหมุนตั้ง mark แล้วนะครับ ตั้ง mark แล้ว เอา เอาประแจไปทิ้งไหนอีกเนาะทีนี้ รถเป็นรถ เอ่อเขา ที่แรกก็แต่งซิ่งนะครับ หลังๆมาก็เป็นรถพ่วงข้างนะครับ รอยเชื่อมเต็มนะครับ นี่นะครับ ขนาดห่างแค่นิดเดียวนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเราโยกแค่นี้มันยังดังเลยมันมัน เป็นไงไม่รู้ เราจะตั้งให้มันชิดๆไว้เลย มันถึงจะเงียบนะ ถ้าไม่ชิดมันไม่เงียบนะครับ ชิดไปหรือเปล่า โอ้อันนี้ชิดไป เดี๋ยวไปเอา ประแจตั้งวาล์วแบบดีๆเลยดีกว่า เบอร์เก้า น็อตตั้งวาล์วจะมีเบอร์แปดกับเบอร์เก้านะครับท่านผู้ชม เบอร์แปดจะอยู่ในตระกูลยามาฮ่า standard ซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะโอเค ใช้ความรู้สึกเอาเลยนะครับให้มันชิดกว่าเดิมนิดนึง เป็นยังครับ ครับผม นั่งรอเลยครับ ใช้ล้อหลังบ่ครับ ครับผม อ่ะ มาต่อกันครับ อ่ะ ไอดีเสร็จแล้ว มาดูไอเสียต่อ อืม มันก็ไม่ได้ห่างมากนะ แต่ว่ามัน กลับดังอ่ะ ตัวนี้แน่นไป อ่ะ คือวัสดุที่เขาทำมามันไม่ค่อยซับเสียงนะครับท่านผู้ชม รถจีนนะครับ ผมว่านะ อ้าว เรียบร้อย เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะครับ อะไรวะ นั่นไง เครื่องมันฟิตนะครับ ก็เงียบลงกว่าเดิมอยู่นะครับ เงียบลงกว่าเดิมอยู่แล้วก็ ใส่อุปกรณ์ส่วนควบที่เหลือให้มันครบนะครับ ก็เตรียมส่งงาน นะครับ เสร็จแล้วนะครับคันนี้